เอาลองลองลองพูดคำว่าไม่รวยไม่ยอม
ไม่รวยไม่ยอม
ไม่รวยไม่ยอมนะ
ไม่ยอมไม่รวยไม่ยอม
ถึงลอตเตอรี่ไปเลยสิไปหา
ได้เลขหยังครับ
ฮะ
ถึงลอตเตอรี่ได้เลขหยัง
โอ้ยบ่ทันได้
อาจารย์ดี
บ่ได้ถามหรอกครับพระอาจารย์บอก
พระอาจารย์เพิ่นที่
ถามนี่เออถามเอาลองถามหน่อยมีโชคถามเลยก่อนไป ถามถามเลย
อยากได้ตัวดี
เออยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เดี๋ยวไปเลยแล้วหลายครั้ง
เก้าพอให้ได้ขายได้เด้อ
เน้นๆเลยอาจารย์
ตั้งใจหอบ
เตรียมอันนี้มาอาจารย์
เบิ่งว่าอัดคลิปไว้เนี่ยเอาอัดคลิปก่อน
อาจารย์เตรียมอันนี้มาอยาก
หนึ่งสองสาม อันนี้ขนาดมาอะไรนี่จังหวัดอะไร
มุกดาหาร
มามุกดาหารนี่หอบโฉนดมาตามหา
ตามหา
เยอะมากเลยนะ ขนาดนี้โอ้เยอะมากขนาดนี้รู้ได้ไงว่าพระอาจารย์นั่งอยู่ตรงนี้ ตาม ค้นค้นหาจนเจอ ไม่รวยไม่ยอมนะ
ไม่ยอมค่ะ
พูดดังๆสามครั้งไม่รวยไม่ยอมสิ
ไม่รวยไม่ยอม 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 สาธุ
ขายเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่ทั้งหมดทั้งหมดประมาณ
เอาจักล้านเอาจักล้าน
สามล้านอ่าถ้าได้ขายสี่ล้านอยู่แค่บนเท่าไหร่
ล้านหนึ่ง
ล้าน
สาธุ ใจเย็นครับใจนักครับ
ขายได้ขายดีขายได้ขายดี
จะขายสองล้าน
สองล้านครับมาเดี๋ยวไปสวดที่วัดให้
อันนี้สวดสวดมนต์อยู่วัดให้ครับ สวดทุกวัน
มาคนต่อมา
เร็วๆครับออกไปเลยคนเริ่มเยอะแล้ว
ได้บ่ครับตัวเด็ด
เอาอยู่ในกระเป๋าลืมเอาออก
โอ้
เอาหมูเฮาคือสิออกได้บ่
เอา ไม่รวยไม่ยอม ครับ
โอ้ยจบมาว่าคนจะไปได้คนจะไปแนวไหนเอาขอขอขอออกเลยจ้าเสียให้ปืนเขา โอ้ยประเทศจ้า ไปเลยจ้า
ขอเลยครับ อยากได้เท่าไหร่ขอเอา ใครขอตัวเด็ดได้ก็ขอ
สิบสองล้าน ถูกสิบสองล้านถวายเท่าไหร่ครับ สาธุ
<laughs> มาจาก
ครับออกทางนี้ก็ได้ครับก็ได้
ครับครับ
ครับ ครับ มาเลยครับคุณแม่เข้ามา
คนเยอะมากนะครับ มารอกราบ พระอาจารย์ลินนะครับเนี่ยยาว บางคนก็เอาโฉนดมาถึงที่เลยครับ
ได้เงินล้าน
ได้แล้วบอกครับ <laughs> ในเงินล้านแล้วก็กลับนะครับ ใครได้เงินล้านแล้วก็กลับ
อันนี้พูดได้จากไหนมาตั้งที่เนี่ย
พี่ขอไปไหนครับ
ผ่านข้างหน้าผมเลยครับ
ยางมาเรื่อยๆ ยางขึ้นไปหาเฮ็ด แม่ค่ะ
ลุกกันเลยครับลุกจะได้เข้ามาได้เจอครับ ครับครับโต๊ะครับเลยครับ
ร่ำรวยสวยขอให้ถูก
ต้องเดี๋ยววัดนะครับเดี๋ยววัดเด้อวัดดอนบ้านเมืองอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดร ไม่ถึงเข้ามาไม่ถึงเข้ามา
ไม่รวยไม่ยอมนะ
ไม่รวยไม่ยอมนะครับ พระอาจารย์ลินครับอยู่ที่ วัดดานพระอินทร์ ตำบลร่มเกล้า อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารครับ มาในงานพุทธาภิเษกเหรียญพลิกดวงเหนือโลกรุ่นแรกของพระอาจารย์พลครับ ลูกศิษย์มากราบขอพรกันเยอะมากเอาใบที่ดินมาก็เยอะ ไม่รวยไม่ยอม
อ้าวพอกระเป๋าปังเด้อ หมดยังเด้อ เออพระอาจารย์จะได้ไปกลับวัดแล้ว สาธุให้หมดรักหมดหลงเด้อ
เชิญเลยครับเชิญ
เด้อ ไม่มีอะไรจะให้เลยนะขามานี่นะ ขอให้ถูกรางวัลเด้อ
เปิดถูกรางวัลละซะ
เอาปังๆรวยๆนะเว้ย
ขอตัวเด็ดเพิ่นแน่ครับ เพิ่นบอกให้ถูกรางวัล ชื่อตัวใดเนาะอาจารย์
เอาปังๆกัน อ่าสาธุไม่รวยไม่ยอมเด้อ
ไม่รวยไม่ยอม
สาธุสาธุอ้าว
ขอตัวดีนะครับ
หมดหรือยัง
ใครที่ขอได้
มาแต่ทั้งใดแล้วดิเหรอ
เพิ่นบอกหนึ่งสองสามสี่ห้าว่าสั่นเพิ่นว่า
สาธุ สำนัก
เร็วครับเร็วจะปิดสำนักเลยเด้อ
จะปิดสำนักแล้ว
เข้ามาเลยครับ
สาธุอันนี้พูดได้จากไหนมานั่งอยู่นี่เฮ้ย ก็เดินมาเรื่อยๆ
เดินมาเรื่อย
อ้าวเรียกพระอาจารย์ขอให้พระอาจารย์มาเจิมเงิน อ่า บ่รวยบ่ยอมเด้ออีแม่เด้อ
มาเลยครับมาเลยมาเลยใกล้ๆอ้าว
จะหมดแล้วนะครับเนี่ย
อาจะได้ไปเข้าครับ
แล้วเรารอดู
เอาไปเอาครับ
ส่งท้าย
สาธุ
มายืน
อ้าวไปเอา
อาจารย์กลับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูเลขทะเบียนรถดีกว่า
เด้อเป็นไงเด้อ
ครับ
สาธุสาธุ รักษาเด้อ
สาธุครับ
อาจารย์นี่จะกลับแล้วเหรอคะ
แมนสาธุเด้อ
อาจารย์จะกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปดูทะเบียนรถอาจารย์นะ
ให้ลุงนะครับที่รออยู่ที่กองบริการนะครับ